ตำรวจเรา7 คนเตรียมตัวเลยนะครับ เตรียมตัวเลย
รบกวนเดี๋ยวถ้านั่งเสร็จแล้วนะครับช่วยยกเก้าอี้มาต่อให้เหมือนเดิมนะครับผม วางใช่ครับวางได้หมดเลยครับ เชิญ มคทายกเสร็จแล้วขออนุญาตเชิญที่ไมค์นะครับจะได้รู้ลำดับ
กราบคารวะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสิริเป็นมงคล ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะกล่าวปรารภเรื่องงาน นิดหน่อยแล้วจากนั้นจะพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนะ วันนี้ก็มี ผู้ถวายนำถวายอาหารถาดอาหาร <coughs> ที่นำมาถวายมาร่วมงานในวันนี้ แต่อยู่ในวัดของหลวงพ่อก็นั่นแหละครับมีท่านเหล่านี้แหละ ถวายอาหารพระสงฆ์ประจำวันนะ ในวันนี้ก็มีที่นำอาหารมาถวาย ที่สถานีตำรวจ อำเภอนายูงของพวกเราก็คือหม่อมหลวง สราลีกิติยากร คุณน้ำพึ่งนะ ได้นำถวายอาหารพระสงฆ์วันนี้ แล้วก็คุณหยกโตโยต้า โคราชนี่คนหนึ่ง แล้วก็คุณพไทย วีระวิทยาเศรษฐ์ คุณสุทัน ยะ สุชัญญยา อัฏฐากรพร้อมครอบครัว มีอยู่ 3-4 เจ้าภาพวันนี้นะ วันนี้เป็นวันที่ 11 มกราคมพุทธศักราช 2567 ชื่องานในวันนี้ทำบุญพิธีทำบุญสถานีตำรวจภูธร นายูง แล้วก็ท่าน เป็นเจ้าของ เป็นผู้ใหญ่ที่สถานีตำรวจท่านผู้กำกับ พันตำรวจเอกประคอง พรหมสอน ข้าราชการตำรวจทั้งหมดมีอยู่35นาย แล้วก็ประธานในพิธีวันนี้คือนายท่านนายอำเภอจิรศักดิ์โยธา นายอำเภอนายูง และก็พระสงฆ์ที่มาเจริญพระพุทธมนต์วันนี้9รูป เจ้าวาด6มีเจ้าวาดทั้ง6รูปนะ ถือว่าวันนี้เป็นวัน สำคัญวันหนึ่งที่หลวงพ่อมา ได้มาร่วมมาฉันที่ สถานีตำรวจก็เห็น หัวหน้าส่วนราชการอำเภอนายูง เกือบครบทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ถือว่า วันนี้เป็นวัน ถือว่าเป็นวัน ปีใหม่ <laughs> ปีใหม่วันหนึ่ง ของอำเภอนายูง เพราะปีใหม่มาหมัดใหม่ๆปีใหม่ก็วันที่1แต่วันนี้เป็นวันที่11ก็เป็นวันอันว่า11วัน ก็ยังเป็น ในช่วงปีใหม่อยู่ ท่านผู้กำกับได้ปรารภที่จะทำบุญ เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลของ สถานีและก็ท่านนายอำเภอที่ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ในอำเภอ ได้มาเป็นประธานมาร่วมงาน จากนั้นก็ มีหัวหน้าส่วนราชการ มีนายกอบต. เทศบาล ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ก็มาร่วม เห็นพร้อมหน้าพร้อมตากันตลอดถึงพี่น้องประชาชน ใส่บาตรวันนี้ก็ ล้นหลาม ตามสมควร ในพื้นที่พื้นถิ่นของพวกเรา หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา ที่มานั่งเป็นประธานพร้อมกับฝ่ายสงฆ์แล้วก็ขอ อนุโมทนา ในพวกเราท่านทั้งหลายแต่ที่ยังไงก็หลวงพ่อเองมาอยู่ ในอำเภอนายูงแห่งนี้ตั้งแต่ริเริ่มนะ ที่ตื่นแต่ริเริ่มยังไม่มีอำเภอ หลวงพ่อเนี่ยเป็น ถ้าจะว่าไปหลวงพ่อเริ่มเขียนกอไก่ พร้อม ขึ้นมาที่แรกก็ว่าได้ อันสาเหตุมาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สายสิทธิ์พรแก้วนะ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรท่านก็มาบวชอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพล พอมาบวชเสร็จแล้วได้3 วันท่านมาบวชแบบไม่บอกใครเลยนะ มาแบบปุบปับท่านบวช7 วัน จากนั้นท่านก็มาอยู่ที่นาคำน้อยมาอยู่ในป่ามาอยู่ที่วัดหลวงพ่อเนี่ยมาอยู่แบบ มีอะไรกับฉันอย่างนั้นแหละแต่ท่านเป็นผู้ว่านะ แล้วก็นายท่านนายอำเภอน้ำโสมสมัยนั้นชื่อวิษณุแก้วลาย เป็นคนมาจาก สมุทรปราการ มาจากกรุงเทพ มาเพิ่นก็มาจังหันมานั้น พอเจ้านายมาอยู่ที่วัดของหลวงพ่อใช่ แล้วท่านก็เข้ามากับมาพบกัน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสายสิทธิ์ก็เอ๊ะ มันตรงนี้มันก็ห่างนะห่างอำเภอน้ำโสมนะห่างอำเภอบ้านผือนะ ก็น่าจะเป็นอำเภอได้นะแห่งหนึ่ง เพราะมันอยู่ในช่วงระหว่าง ต่อกันกับหนองคายก็ต่อกันกับจังหวัดเลย มันเป็นมุมหนึ่ง น่าจะเป็นอำเภอได้นะท่านนายอำเภอเอาทำเรื่องขึ้นมา ท่านนายอำเภอวิษณุแก้วลายท่านก็เลยทำเรื่องขึ้นไปหาผู้ว่าราชการจังหวัด ไปหานายสายสิทธิ์ผ่อนแก้วนะ นายสายสิทธิ์กระทรวงก็ส่งเข้าไปในกระทรวง หลุยออกมาเลยโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยเหมือนกันเถอะจากนั้นก็ บอกว่า เป็น กิ่งอำเภอนายูง ทั้งนี้ไม่มีมันยังไม่มีอะไรจากนั้นก็ ปลัดอำเภอมาทำงานอยู่ที่ หอประชุมของโรงเรียนบ้านนาคำน้อยนะ มาอยู่ที่นั่นเลยมาก็อัดกันเลยทีนี้ หลวงพ่อก็นั่นแหละ หลวงพ่อก็เป็นเจ้าของถิ่นใช่ไหมหลวงปู่หลวงตามีอะไรหลวงพ่อก็ ยื่นช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยในจุดนั้นนะ นี่แหละอันนี้ก็เล่าเก่าๆให้กับพวกเราทุกๆท่านได้รับรู้รับทราบ ว่าเป็นความเป็นมาของอำเภอนายูงเป็นมาอย่างที่ อาตมาภาพได้พูดได้กล่าว จากนั้นก็ ค่อยต่อเติมขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มาที่นี่ก็เป็นที่ดินของพี่น้องประชาชนบริจาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งตู้ขา ผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ท่านยังมีชีวิตอยู่ในบ้านหมู่บ้านนั่นแหละ ท่านบริจาคแล้วก็ตู้พ่อตู้ผู้ใหญ่บ้าน ขึ้นมาบริจาคสถานที่ แต่สมัยนั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้มาวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อก็ได้มาวางศิลาฤกษ์ที่ว่าการอำเภอนะ ท่านผู้ว่าสมัยนั้นชื่อว่าท่านผู้ว่าจันรวย คุณพ่อจะทำให้ผมยังไม่โดนจะรวย ท่านชื่อว่าผู้ว่าราชการจังหวัดจะรวยชื่อท่านจะรวย แต่เป็นผู้มาวางศิลาฤกษ์ ที่ว่าการอำเภอนายูง ข่าวนั้น นี่แหละอันนี้คือความเป็นมาของอำเภอนายูงหลวงพ่อรู้มาแต่ทีแรกนะ ที่พอมาอยู่นานผมพ่อมาอยู่ตั้งแต่ปี223มาอยู่ที่อำเภอนายูงแห่งนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็ปี67คณะสัตยาญาติโยมนับข้อมือดูสิยาวนานนะ แต่ถึงยังไงก็ตามก็เป็นที่น่าพอใจส่วนหนึ่ง เพราะว่าพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม การของชีพสมัยก่อนก็รู้สึกว่าตุปัตตุเป๋ทุรักทุเลไม่รู้จะเดินทางไหน ก็ นาที่นาก็น้อยนิดมันอยู่ในร่องเขา ทำไร่ข้าวโพดก็ทุกปีก็ต้องไถแล้วไถอีก พอไถลงไปทีนี้พวกดินปุ๋ยทั้งหลายมันก็ทะลักลงมาหาที่ต่ำ ต่อไปภูเขามันก็มีแต่จะมีก้อนหิน ลงไปมันก็หินโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนก็มอง ดูหลวงพ่อเองมองเห็นโอ้ตายในอนาคตจะทำยังไง เพราะว่าไถดินอยู่ในไถ ปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังอย่างนี้ แต่ต่อมากันเนี่ยนะนับว่าโชคดี กำนันสุรชาติสสสุรชาติจำนานศิลป์ ได้เอายางพารามาทดลองปลูกดู ในพื้นที่อำเภอนายูง แต่มาปลูกในคราวนั้นก็มีคนโยก แยกเหมือนกัน มีคนพูดเอ้ย เอาต้นยางมาปลูกอำเภอนายูงอำเภออีสานมันไม่ได้หรอกมันแห้งแล้ง ยางมันไม่ออกหรอก มีแต่ภาคใต้เท่านั้นแหละจึงจะปลูกยางได้ ผู้ที่หูเบาทั้งหลายก็ตัดต้นยางทิ้งบัดนี้ก็มีหลายคนอีกเหมือนกัน ตัดต้นยางทิ้งผู้ที่เอาไว้ก็เอาไว้ พอต่อมาทีนี้พอมันเป็นต้นเป็นลำขึ้นมาทีนี้ พอมากรีดเท่านั้นแหละทีนี้โอ้ ถ้าจะว่าไปมันดีกว่าทางภาคใต้เพราะภาคใต้มันฝนตกบ่อยๆน้ำยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อีสานคล้ายๆว่ามัน พอ แห้งแล้งหน่อยเดียว จากนั้นก็มีฝนมีหนาวหนาวก็น้ำยางออกอีกดีอีกต่างหาก จากนั้นก็แถวบึงกาฬนั่นนะเป็นแหล่งหนึ่งเป็นแหล่งใหญ่ของภาคอีสาน จากนั้นก็เนี่ยแถวน้ำโสมนายูงบ้านผือก็เลยลุกขึ้นมาเป็นป่ายาง ถ้าหากว่า อีสานนะ ถ้าหากว่าเมื่อกี้เนี่ยโรคโควิดเมื่อกี้เนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีสวนยางเลี้ยงพี่น้องลูกหลานเหล่านี้นะ หลวงพ่อมองไม่เห็นเลยตาเหลือกเลยเรางั้นเถอะในฐานะที่หลวงพ่อเนี่ย มาอยู่กับลูกกับหลานยาวนาน อันนี้ก็เราเล่าก็กล่าวให้ลูกหลาน เป็นแนวความคิดเหมือนกันแต่นี่ก็ลูกหลานทั้งหลายก็เนี่ยสวนยาง กรีดสวนยางพอได้เลี้ยงชีพไม่เดือดร้อนนะ แถบอำเภอนายูงน้ำโสมแถบนี้ไม่เดือดร้อนเพราะอะไรเพราะ ได้ขายยางอย่างน้อยก็กิโลหนึ่งก็20 บาท วันสองวันก็ได้ขายกิโลหนึ่งได้เงิน มาใช้ แต่ว่าหลวงพ่อนึกเป็นห่วงอย่างเดียวนะ ขอฝากไว้นายอำเภอด้วยท่านผู้กำกับด้วยผู้เกี่ยวข้อง นายกด้วยทุกคนนั่นนะที่มาพร้อมกันในวันนี้นะ หลวงพ่อเนี่ยเป็นห่วงเรื่องลูกเรื่องหลานเหมือนกันนะในฐานะที่หลวงพ่อเป็นหลวงปู่หลวงตา ในท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องยาบ้านะยาบ้ายาม้ายาบ้าเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าในหมู่บ้าน เตือนลูกเตือนหลานอย่าไปถือว่าไม่ติดอย่าไปคิดอย่างนั้น ยาตัวนี้มันติดจริงๆ ยาเสพติดตัวนี้นะอย่าไปเกี่ยงอย่าไปก้าวอย่าไปอาจอย่าไปหาร ถ้าหากว่า กินยาบ้าเนี่ยนะ เสพยาบ้าหรือสูบยาบ้าหรือฉีดยาบ้านะ สมมติว่าฉีดเวลาตอนเที่ยง วันพรุ่งนี้อีกตอนเที่ยง วันมะรืนนี่ก็ตอนเที่ยงเอาเถอะถึง3 วันเท่านั้นแหละ ติดเลยล่ะทีนี้ ถอนไม่ออกเลยล่ะต้องคิดถึงมันเลยทีนี้นะ มันติดง่ายถึงขนาดนั้นเพราะนั้นเขาจึงว่ายาเสพติด มันไม่ใช่ของจะลองลองเล่นๆไม่ใช่นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เพราะนั้นหลวงพ่อเนี่ยเป็นห่วงเรื่องนี้อย่างมากเดี๋ยวนี้นะ เพราะเหตุอะไรเพราะลูกหลานทั้งหลายเป็นผู้ตั้งตนตั้งตัว ได้สวนยางคนละ10 20 30 ไร่บางทีก็คนละ50-60 ไร่ เป็นยาต้นยางเป็นร้อยเป็นพันต้น ก็น่าจะเลี้ยงครอบครัวตัวเองได้ แต่ว่าลูกหลานทุกคน พอไปติดยาบ้าแม่ก็ติดยาบ้าลูกก็ติดยาบ้าพ่อก็ติดยาบ้า พอได้สุดฉีดยามาก็มาซื้อยาบ้ากินพอได้สุดก็ไปไม่รอด ผลที่สุดก็ขายสวนยางก็เป็นของนายทุนอย่างเก่า ตัวเองก็นะตุปัตตุเป๋ตุลักตุเลเพราะติดยาบ้านี่แหละ ลูกหลานเนี่ยหลวงพ่อมองดูแล้วมองลูกรู้ลูกดูหลานทำไมหลวงพ่อจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ท่านผู้กำกับสมานข่าวก่อน <laughs> หลวงพ่อเอ้ย จะทำยังไงได้ล่ะ เวลาคนติดยาบ้าไปส่ง โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดเลย ไปคนเดียวก็ไม่ได้ตำรวจไปต้องไป2 คน แล้วค่าน้ำมันตำรวจก็ไม่มีทีนี้ เพราะว่าส่วน ราชการเขาก็ให้จำกัด ให้ตะเวนในพื้นที่เท่านั้นน้ำมัน ส่งนอกพื้นที่ก็ไม่ได้ จะทำยังไงทอดผ้าป่า หลวงพ่อป่าหลวงพ่อก็ให้เงินมาหลายแสนเหมือนกันในข่าวนั้นนะพอครั้งที่สองหลวงพ่อก็ให้อีกนะ เนี่ยแหละหลวงพ่อไม่ได้มองข้ามลูกๆหลานๆนะ มีอะไรเกิดขึ้นหลวงพ่อก็ได้ช่วยเหลือในสาธารณประโยชน์เพราะนั้นหลวงพ่อจึง ขอแนะนำขอบอกกล่าวลูกๆหลานๆของหลวงพ่อนะ อย่าตั้งอยู่ในความประมาทเกินไปถ้าหากว่าลูกหลานศรัทธาญาติโยมมีสติมีปัญญา รู้จักวางแผนอนาคตกรีดยางมาแล้วก็ลูกคนใด เป็นลูกเป็นหลานกันนะส่งไปเรียนหนังสือเหมือนกับภาคใต้เขานะทางภาคใต้เขาได้เงินมาเขาส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือไม่แต่เรียนสูงๆทั้งนั้น เรียนปริญญาตรีโทเอกคนภาคใต้นะแต่อีสานของเราเนี่ยเมื่อไรงอยงอกงอกงอกแงก หลวงพ่อเป็นห่วงเหมือนกันนะ เพราะว่าพ่อแม่ คล้ายๆไม่เป็นตัวของตัวเอง ตามที่จริงพ่อแม่ต้องเข้มแข็งนะ ส่งลูกไปเรียนหนังสือ ถ้าว่าลูกผู้ใดไปเรียนหนังสือได้หลวงพ่อว่ามันก็เป็นประโยชน์ดีมีประโยชน์เป็นศักดิ์เป็นสีของครอบครัว สวนยางขนาดนี้ถ้าว่าเราบริหารดีๆหาเงินดีๆได้บริหารดีๆอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายจนเกินไป เราก็พร้อมที่จะส่งลูกได้เรียนได้ศึกษาลูกหลานพวกเราได้ศึกษา ได้เข้าสถาน ที่การศึกษามหาวิทยาลัยสูงๆทั้งนั้นได้ทั้งนั้น นี่แหละหลวงพ่อเองอยากจะ มอบหมายให้กับ ฝากฝังกับท่านผู้ เกี่ยวข้องทั้งหมด อย่างผู้ใหญ่บ้านกำนัน นายกอบต.ครูบาอาจารย์โรงเรียน หรือว่าสถานีตำรวจหรือว่าท่านนายอำเภออย่างนี้ ที่อยู่ในท้องถิ่นของพวกเรา จะให้ช่วยกันประสานกันจับมือกัน ถ้าลูกหลานผู้ใดใคร แสดงอากัปกิริยาที่มันออกไปอย่างนั้นก็น่าจะ เรียกมากล่าวมาเตือนกันมาแนะแนวแนะนำกัน เราแนะนำไปในทางที่ดีนะไม่ได้ทางจิบหายนะ พอมันจิบหายขึ้นมาแล้วจะมาพึ่งพาอาศัยจะทำยังไง มันเสียแล้วจะคอยมาพูดกันเราก็ต้อง ล้อมคอกตั้งแต่ยังไม่เกิดน่าจะดีกว่า นี่แหละหลวงพ่อเองเป็น ในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา อยู่กับลูกกับหลานอยู่อย่างนี้แหละหลวงพ่อไม่ได้มองไปทางอื่นประเทศชาติบ้านเมือง นี่แหละวันที่25ที่จะถึงเนี่ยวันที่25มกราเนี่ยนะ ขนาดจงมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะ ยังมานิมนต์หลวงพ่อไปเป็นประธานอีกเพื่อหาทุนให้กับนักศึกษา ปีที่แล้วหลวงพ่อก็ให้ไปล้านหนึ่งนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมให้มาติดต่อกันมาหลายปีแล้วปีละ 5-6 แสน 4-5-6 แสนตลอด เงินวัดของเราเงินผ้าป่าอันนี้หลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวให้ฟัง ลูกหลานก็คงไม่รู้ว่าหลวงพ่อได้จะติดจตุปัจจัยมาให้ใคร นี่แหละปีนี้เขาก็มานิมนต์อีกวันที่25ที่จะถึงเนี่ยหลวงพ่อก็คงจะให้กับมหาวิทยาลัย ศรีนครินทร์ บ้างสงเคราะห์อนุเคราะห์ลูกหลานเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเขาประกาศสอบนักศึกษาถ้าใครสอบได้เขาจะให้ได้เรียนทุกคนเขาว่างั้นนะหลวงพ่อก็เห็นด้วย เพราะหัวสมองเด็กนักเรียนที่เรียนหนังสือเก่งนะ ต้องได้เรียนถ้าว่าคนหัวดีคนหัวเก่ง ถ้าหลุดออกไปไม่ได้เรียนหนังสือเพราะไม่มีทุนไม่มีการสนับสนุน ไปเป็นโจรกับโจรเก่งนะคนหัวดีนะ เป็นผู้ร้ายกับผู้ร้ายเก่งลงไปเป็นนักขโมยกับขโมยเก่งเพราะมันหัวดีใช่ไหม เป็นหัวหน้าไปในทางที่ไม่ดี เพราะนั้นจับมาเรียนหนังสือซะให้เป็นผู้ให้ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองนี่แหละหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเห็นด้วยนะถ้าใครสอบได้ก็น่าจะให้เรียนน่าจะส่งเสริม ให้เรียนหนังสือนะ นี่แหละหลวงพ่อก็เนี่ยแหละการศึกษา เพราะนั้นคณะสัตยาญาติโยมนะลูกหลานนะหลวงพ่อไม่ใช่ขี้อวดนะเพราะการอนุเคราะห์สงเคราะห์ พี่น้องประชาชนสาธารณประโยชน์นะหลวงพ่อจึงได้3ด็อกเตอร์นะถ้าอย่างนั้นไม่ได้3ด็อกเตอร์หลวงพ่อได้3ด็อกเตอร์นะ เสื้อคุยหลวงพ่อเห็นไหมอยู่ในห้องพระนะแขนยำยางอยู่ลงไป ด็อกเตอร์3ด็อกเตอร์ เพราะอะไรเพราะหลวงพ่อช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ ไม่ได้มองข้ามชุมชนสังคมโรงพยาบาลโรงเรียน สาธารณประโยชน์สิ่งไหนที่จะช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ช่วยนะ นี่แหละอันนี้ก็เล่าเก่าๆให้คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานฟัง ถ้าว่าพูดไปก็เหมือนกับขี้อวดนะไม่ใช่อวดนะลูกหลานนะมันเป็นจริงนะ ได้ด็อกเตอร์จริงๆเพิ่นให้จริงๆนะ ใบแรกก็ไปรับกับพระเทพอยู่วัดศรีนครินทร์ขอนแก่น ใบที่สองก็ไปรับอยู่ องคมนตรี มหาวิทยาลัย อะไร ชันธัญบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏธัญบุรีใบที่สามมันรับที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดร นี่แหละสรุปแล้ว ก่อนที่จะให้เขาก็ต้องดูซะก่อนว่าทำคุณประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์อย่างไรไม่ใช่เป็นต่างหลับหูหลับตาให้นะ อ่านประวัติเขายาวเหยียดนะหลวงพ่อก็โอ้ เขาไปบรรยายอยู่ที่ถ้ำกลองเพลเกือบหลวงพ่อจะไม่ได้ฉันอาหารลงไป ที่หลวงพ่อช่วยนั่นช่วยนี้ช่วยนี้ช่วยโอ้ยาวอยู่ป่ะแต่หลวงพ่อให้แล้วก็ลืมนะ ให้แล้วก็ลืม แต่ผู้เขาบันทึกเขาจดไว้เขาก็จดไว้นะแต่หลวงพ่อให้แล้วหลวงพ่อไม่ได้ใส่ใจ เขาสงเคราะห์ไปแล้วก็จบไปนะ เพราะว่าการสงเคราะห์เราจะไปถือแต่ว่าคนอื่นให้เราเราจงจำนะถ้าใครมาให้มานะเราต้องจำ แต่เราให้คนอื่นไปเราไม่ต้องจำหรอก ให้แล้วก็แล้วไปเพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์ หลวงพ่อเป็นอย่างนั้นนะศรัทธาญาติโยม ทุกท่านนะ ถ้าพูดไปกันเรื่องไปมันก็ยาวไปเหยียดไปเรื่อยแต่ถึงยังไงก็ขอให้ ฝากฝังไว้เรื่องยาบ้ายามากัญชายาฝิ่นเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาบ้ายามาเนี่ยยาบ้าเนี่ย พอพ่อแม่เนี่ยไปกรีดยาบ้ามาไปกรีดยางมาโอ้เหนื่อย ไป เขาว่ามัน ยาม้าเนี่ยกินเข้าไปแล้วมัน มีกำลังนะ เอาไปมาทดลองดูสิ พอมากินเท่านั้นแหละทีนี้ ติดทั้งพ่อติดทั้งแม่ติดทั้งลูกทีนี้ ผลในสุดนั่นแหละติดยาบ้าเงินเท่าไหร่ก็ซื้อยาบ้ามา กินหมดทีนี้ตั้งที่เงินกรีดยางนะ ผลในสุดก็เนี่ยแหละเสีย เสียตนเองผลที่สุดก็นะทั้งที่จะเดินหน้าก้าวหน้าไปได้ ผลที่สุดก็เลย ล้าหลังเข้ามา เลยก็เป็นขี้ทุกข์ขี้ยากไปอีกตองอย่างเก่าเป็นลูกน้องบริวารเขาเป็นผู้กรีดยางให้เขาอย่างเก่าทั้งที่จะ เป็นผู้มีฐานะ นี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละทั้งหลายทั้งปวง อย่าลืมเจ้าของอย่าหลงเจ้าของอย่าพยองพองตนหลวงพ่อพูดแล้วกล่าวอีกให้กับลูกกับหลาน ถ้าผู้ใดก็ตามหลงเจ้าของลืมเจ้าของ กูเป็นไผ่ละสูเนี่ยละคอยดูกันแล้วกันนะ มันลืมเจ้าของขนาดชื่อเจ้าของก็ยังไม่รู้จะถามชื่อยังถามคนอื่นว่ากูเป็นไผ่สูอีกต่างหากนะ เอารับพรในที่นี้นะ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง <coughs> เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา วิวาชันตุสาภาโรโค วินาศตุมะเต ภาวะตวันตารายโยสุขีทีขายุโก ภาวะ ทานาสี ลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายัญจาโคดาขินาดินา สังกามิสุปฏิทิตัง หิตายาสาธานาโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะยังนิดัสสิโต เปตานาปูชาจกตาอุลาลา บาลัญจาภิกขุนามโนปรินัง ตุมเหหิปุญญังปะทุตังอนาปกันเตรัตนัตยานุภาเวนัง
รัตนตยเตชะสา
โด คาโลคาพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวาอาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต สายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง เสียเรอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา สาตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา